สวัสดีครับพบกับนนท์ครับกับรายการพเนจร ชาแนลครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดบางจากอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีความโดดเด่นของที่นี่คืออุโบสถสีม่วงครับที่วัดบางจากนะครับเป็นที่เที่ยวแห่งใหม่นะครับมีที่เที่ยวมากมายเลยในวัดนะครับผมจะพาไปเที่ยวทุกจุดเลยนะครับตามกันมาครับ เมื่อมาถึงหน้าวัดนะครับสิ่งแรกที่เราเจอเลยคือองค์ท้าวเวสสุวรรณครับซึ่งเป็นองค์คู่มีองค์สีทองและองค์สีดำซึ่งสององค์นะครับเป็นปรางปลดหนี้ทั้งคู่นะครับถ้ามาแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องเข้ามาคือไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับ สิ่งสำคัญของวัดบางจากนะครับคือองค์หลวงพ่อพระพุทธมงคลชัยนะครับเมื่อเราผ่านสะพานพระรามสี่นะครับคือสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาจะมองเห็นองค์หลวงพ่อพุทธพระพุทธมงคลชัยเด่นสง่านะครับแล้วก็ตรงที่หลวงพ่ออยู่จะหันหน้าไปทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเมื่อนั่งเรือผ่านเกาะเกร็ดก็จะเห็นองค์หลวงพ่อเด่นสง่าตั้งแต่ไกลเลยครับ อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของวัดบางจากนะครับก็คือองค์พญานาคคู่องค์สีเขียวและองค์สีม่วงนะครับซึ่งเป็นสิ่งก่อสร้างตัวแทนของพญานาคสี่ตระกูลถ้าจะเห็นว่าองค์พญานาคคู่นั้นจะอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับเพื่อมาแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปทำบุญดอกไม้ธูปเทียนและนำมากราบไหว้ท่านได้นะครับและก็ทั้งสององค์นะครับสามารถลอดท้องขององค์พญานาคเพื่อขอพรกันได้นะครับ ไฮไลท์สำคัญของวัดบางจากนะครับก็คือถ้ำพญานาคานะครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือปากทางเข้านะครับด้านในก็จะมีการตกแต่งประดับประดาเหมือนถ้ำบาดาลจริงๆนะครับซึ่งที่แห่งนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมของพญานาคทั้งสี่ตระกูลนะครับเดินตามผมมาเดี๋ยวผมจะพาดูว่าข้างในมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เมื่อมาถึงจุดบริเวณถ้ำเลยนะครับสิ่งแรกที่ต้องทำคือเราต้องมา หาก็คือสิ่งของที่จะนำไปถวายองค์ปู่นะครับสิ่งแรกคือจะมีแก้วนะครับมี ดอกบัวเทียนนะครับสำหรับลอยถวายเป็นประทีปนะครับซึ่งถ้ามาถึงแล้วสามารถจะเช่าลูกแก้วไปอธิษฐานต่อปู่ผู้ทรงนาคราชเสร็จแล้วก็นำไปไว้เบื้องหน้าขององค์ปู่ที่อยู่ในสระน้ำขนาดเล็กตรงนี้นะครับแต่ว่าผมเลือกที่จะซื้อไปเป็น เป็นดอกบัวประทีปนะครับเพื่อจะจุดถวายพระองค์ท่านแทนครับผม ตอนนี้ผมก็ได้จุดเทียนดอกประทีปแล้วนะครับเดี๋ยวจะได้ไว้ขอพรแล้วลอยประทีปอันนี้ให้กับองค์ปู่นะครับแล้วต้องขอพรกันก่อนครับ การถวายเทียนประทีปนะครับสิ่งที่เราถวายเนี่ยมันเหมือนการเปิดแสงสว่างให้กับชีวิตนะครับเราต้องขอพรจากองค์พญานาคทั้งสี่ตระกูลมานะครับเพื่อให้ท่านได้เปิดทางโดยบันดาลให้เราเนี่ยมีแสงสว่างมีชีวิตที่รุ่งโรจน์นะครับไม่ประสบแต่ ปัญหาใดๆนะครับก็คือทำอะไรก็คือราบรื่นไปหมดเลยเหมือนมีแสงสว่างในชีวิตเข้ามาให้เราเนี่ยมองเห็นทุกทิศทุกทางได้หมดเลยครับ ในถ้ำจำลองแห่งนี้นะครับก็เป็นการจำลองเมืองใต้บาดาลขึ้นมาซึ่งในถ้ำก็จะมีรูปปั้นขององค์ปู่นาคราชหลายๆพระองค์นะครับอย่างปู่ผู้ชงอนันตนาคราช ปู่ศรีสุโธนาคราชนะครับแล้วก็ปู่อนันตนาคราชซึ่งแต่ละจุดก็จะมีการจำลองรูปปั้นไว้นะครับให้ทุกคนเนี่ยที่มาเห็นที่ถ้ำแห่งนี้สามารถที่จะกราบไหว้บูชาได้นะครับในถ้ำก็จะมี ความเย็นนะครับเพราะว่าถ้ำเนี่ยอยู่ใต้องค์พระพุทธมงคลชัยนะครับเมื่อเดินมาถึงบริเวณหน้าพระพุทธมงคลชัยแล้วจะมีช่องทางเดินลงมาในถ้ำนะครับบรรยากาศภายอย่างที่ท่านเห็นเลยนะครับว่าจะมีการจำลองถ้ำแล้วก็มีการทาสีออกสีแดงๆนะครับแล้วก็มีรูปปั้นมีน้ำตกมามาถึงเนี่ยอย่าพลาดเลยนะครับถ้ำเนี่ยสำคัญมากเพราะมาถ่ายรูปได้แล้วก็บรรยากาศก็เหมือนถ้ำบาดาลจริงๆกระบุงที่ผมหาบอยู่ขณะนี้นะครับทางวัดได้จัดเตรียมมาให้เพื่อมาขอพรโชคลาภครับโดยมีเคล็ดอยู่ว่า กระบุงที่วางไว้เมื่อท่านยกไปเสร็จแล้วนะครับให้ไปขอพรจากองค์ปู่นะครับ โดยบอกว่าให้ลูกกลับไปมีเงินร้อยหาบพันหาบนะครับโดยเรามาถือกระบุงไว้นะครับแล้วก็อธิษฐานครับกับองค์ปู่ว่าเราขอ อธิษฐานต่อองค์ปู่นาคราชนะครับว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไรนะครับขอให้กลับจากการมาไหว้องค์ปู่แล้วกลับไปเนี่ยมีเงินร้อยหาบพันหาบเดี๋ยวผมขออธิษฐานก่อนนะครับ อธิษฐานเสร็จแล้วนะครับก็หาบต่อหน้าองค์ปู่นะครับบอกว่าลูกขอหาบเงินหาบทองร้อยหาบพันหาบกลับบ้านนะครับ เป็นเคล็ดนะครับเสร็จแล้วเมื่อเราหาบเสร็จแล้วนะครับก็นำกระบุงกลับมาไว้ที่เดิมนะครับ นี่เป็นกิมมิคนะครับที่มาทำพญานาคของวัดบางจากแล้วทุกคนต้องทำตามนะครับโดยมีเหมือนเจ้าหน้าที่ก็คือเหมือนคุณแม่นะครับที่อยู่หน้าถ้ำเนี่ยจะคอยบอกวิธีการว่าจะให้ทำยังไงบ้างเพื่อมาเป็นการส่งส่งเสริมโชคลาภนะครับมาทั้งทีก็ขอพรขอบารมีให้คุ้มเลยนะครับ ทางออกหลังถ้ำนะครับจะมีทางออกด้วยกันสามทางทางแรกนะครับก็คือทางปากมังกรจะมีองค์พระตรีมูรติอยู่นะครับถ้าท่านต้องการขอเรื่องความรักก็ออกประตูมังกรส่วนประตูเสือเป็นประตูแห่งโชคลาภนะครับจะมีแม่นางให้โชคลาภอยู่ท่านออกทางนั้นคือหมายว่าท่านขอโชคลาภประตูกลางคือประตูพระราหูครับถ้าท่านออกประตูพระราหูสิ่งที่ไม่ทั้งหลายในตัวท่านเนี่ยจะหายหมดไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประตูทางออกคือประตูพระราหูนะครับประตูนี้หมายความว่าถ้าผมลอดผ่านไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทุกข์กายทุกข์ใจ สิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเดือดร้อนอยู่ขณะนี้จะมาลายหายไปทั้งสิ้นนะครับเหมือนว่าเราเปิดแสงสว่างมาให้กับชีวิตนะครับก็เลยต้องออกประตูทาราหูครับตามผมมาผมจะออกแล้วนะครับ ด้านหลังประตูทางออกพระราหูนะครับก็จะมีองค์รูปปั้นนะครับก็คือองค์พระท้าวธนบดีพระยาพิเภกนะครับท้าวเวสสุวรรณท้าวหิรัญยสูรนะครับแล้วก็มีอสุรินทราหูนะครับแล้วก็สิ่งจุดตรงนี้คือเป็นจุดรวมของเทพที่เกี่ยวกับพระราหูทั้งหมดนะครับท่านก็สามารถที่จะไหว้ขอโชคขอลาภขอสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตตัวเองหลังจากที่ผ่านประตูที่ปลดปล่อยสิ่งที่ดีออกจากตัวเราแล้วนะครับ อีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับในวัดบางจากก็คืออาสมปู่ร้อยแปดพระองค์นะครับทุกท่านที่มาที่แห่งนี้แล้วนะครับก็สามารถที่จะมาไหว้องค์ปู่ร้อยแปดพระองค์นะครับก็คือเป็นบรมครูของครูทั้งหลายนะครับจะมีจุดจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำมาจุดแล้วขอโชคขอลาภขอความมั่งมีสีสุขให้กับตัวท่านและครอบครัวด้วยนะครับ ในวัดบางจากนะครับก็จะมีตลาดชุมชนด้วยนะครับซึ่งร้านค้าต่างๆในวัดบางจากนี่ครับบางร้านเนี่ยก็จะได้รับเหมือนรางวัลนะครับของอาหารแล้วก็ได้ออกรายการโทรทัศน์หลายๆรายการด้วยนะครับถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะมีร้านเนี่ยมากมายเลยนะครับแต่ช่วงที่เรามาทำรายการเนี่ยเป็นวันธรรมดาเพราะฉะนั้นร้านก็อาจจะน้อยกว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับแนะนำว่าถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยจะเป็นตลาดสองข้างทางเลยนะครับจะเป็นตลาดคนเดินซึ่งมาวัดบางจากแล้วเนี่ยสามารถที่จะเลือกซื้อของฝากขนมนะครับอาหารการกินเนี่ยกลับไปฝากคนที่บ้านได้ด้วยนะครับ ในตลาดนะครับก็จะมีของฝากเยอะมากเลยนะครับจะมีร้านค้าของชุมชนนะครับซึ่งนำมาวางเรียงรายขายของฝากของกินของที่ระลึกกันนะครับก็สามารถจับจ่ายซื้อกลับไปฝากคนที่บ้านครับในราคาถูกๆเลยครับ ในวัดบางจากก็จะมีวิหารนะครับประดิษฐานรูปปั้นของอดีตท่านเจ้าวาดก็คือหลวงพ่อบุญยังจันทสาโรนะครับท่านเห็นว่าในวิหารจะมีรูปปั้นของหลวงพ่อบุญยังนะครับขนาดใหญ่อยู่เราสามารถที่จะซื้อดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมากราบไหว้ขอพรจากองค์หลวงพ่อบุญยังจันทสาโรซึ่งท่านเป็นอดีตเจ้าวาดองค์แรกของวัดบางจากแห่งนี้ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ในพระอุโบสถวัดบางจากนะครับซึ่งเป็นอุโบสถสีม่วงนะครับด้านในก็จะมีการตกแต่งด้วยสีม่วงสลับกับลายไทยปีองค์พระสามองค์ที่เป็นพระสามสมัยร่วมนะครับอยู่ด้วยกันก็คือองค์หลวงพ่อทันใจหลวงพ่อหนุนดวงหลวงพ่อค้ำดวงนะครับซึ่งทั้งหลวงพ่อทั้งสามองค์เนี่ยก็นำมาจากชั้นใต้ดินของพระอุโบสถแห่งนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยองค์หลวงพ่ออยู่ด้านใต้นะครับก็โดนน้ำท่วมตอนหลังก็มีการยกขึ้นมาประดิษฐานถาวรณที่พระอุโบสถแห่งนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นสู่พระอุโบสถชั้นสองแล้วนะครับด้านในก็จะมองเห็นมีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่พระอุโบสถนะครับแล้วก็มีองค์พระประธานภายในพระอุโบสถนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้กันครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่พระอุโบสถชั้นสองของวัดบางจากนะครับด้านหลังผมก็คือองค์พระประธานนะครับส่วนในพระอุโบสถเนี่ยก็จะมีภาพวาดสีน้ำมันนะครับเป็นภาพวาดของเกษตรกรเกษตรกรรมต่างๆนะครับแล้วก็มีตำนาน พิธีกรรมต่างๆรวมถึงประวัติขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ริมผนังนะครับรวมถึงมีการจำลองภาพวาดของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่แห่งนะครับสถานที่ประสูติตรัสรู้ปรินิพพานนะครับดูจากด้านบนของฝาผนังเนี่ยจะมีภาพวาดอย่างขนาดใหญ่นะครับเป็นภาพวาดของเมือง นะครับภาพวาดของชุมชนนะครับซึ่งมีภาพวาดจำลองมาจาก อยุธยาบางส่วนนะครับจะมองเห็นว่าจะมีพระราชวังอยุธยาก็คือมีพระที่นั่งแสนเพชรปราสาทด้วยนะครับ ความพิเศษของพระอุโบสถวัดบางจากนะครับก็คือไม่เหมือนใครตรงที่ผนังกำแพงวัดนะครับจะมีการใส่ลายฉลุรูปปั้นนูนลอยขึ้นมานะครับซึ่งเป็นลายไทยนะครับโดยรอบของพระอุโบสถทั้งสี่ด้านนะครับแล้วก็ตัวพระอุโบสถเองเนี่ยจะมีสีม่วงสลับด้วยสีทองมีความสวยงามมากครับจะมีองค์รูปปั้นของพระรอบๆทั้งสี่ด้านของพระอุโบสถนะครับมีความสวยงามมากจริงๆอยากให้ทุกท่านมาเห็นด้วยตาตัวเองนะครับที่ผมบรรยายไปอาจจะมองไม่เห็นภาพทั้งหมดนะครับแต่รับรองว่าที่นี่เป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่สวยนะครับแล้วก็เป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่คนนิยมมาเที่ยวกันเยอะมากในตอนนี้ครับ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อเรามาวัดบางจากและก็ท่องเที่ยวในวัดเสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนกลับนะครับอย่าลืมนะครับมีอีกสิ่งหนึ่งต้องทำก็คือนำรถของท่านนะครับขับลอดท้องช้างด้านบนจะเป็นช้างเอราวัณครับมีพระอินทร์อยู่ด้านบนแล้วก็มีหลวงปู่ทวดอยู่ท่านสามารถนำรถของท่านนะครับขับจากด้านหลังของช้างซึ่งจะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการนะครับบอกวิธีการที่จะทำพิธีสวดบทสวดมนต์นะครับแล้วก็ขับรถลอดมาบีบแตรสามครั้งแล้วก็เดินทางออกจากตรงนี้ไปและสำหรับวันนี้รายการพเนจร ชาแนล นะครับก็ได้พาเที่ยวที่บริเวณวัดบางจากเรียบร้อยนะครับสิ่งสำคัญคือมาเที่ยวที่วัดไหนก็ตามนะครับขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดแล้วก็ เชิญชวนนะครับทุกท่านที่อยู่จังหวัดนนทบุรีกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับเมื่อเห็นคลิปคลิปนี้แล้วนะครับสามารถเดินทางมาที่วัดบางจากนะครับสังเกตง่ายๆเลยวัดบางจากอยู่ตรงข้ามกับเกาะเกร็ดนะครับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับแล้วก็มาไหว้มาท่องเที่ยวกันอย่าลืมนะครับว่าที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณองค์คู่นะครับสีทองและสีดำมาไหว้ขอพรกันแล้วก็มาลอดท้องช้างขากลับบ้านเพื่อความโชคดีสิริมงคลของท่านเองและครอบครัวครับสำหรับวันนี้รายการพเนจรชาแนลขอลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันโปรดติดตามนะครับ สวัสดีครับ ฝั่งวัดด้านล่าง